เป็นกระติกน้ำที่คนถามหาเยอะมากทุกคนค่ะรุ่นนี้กระติกน้ำเก็บความเย็นขนาด 4 ลิตร หรือว่า 4,000 ml ลูกค้าถามหาเยอะมากและเป็นรุ่นที่ขายออกได้ดีมากทุกคนค่ะตัวนี้นะทุกคนด้ามจับใหญ่จับถนัดมือนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะ หัวจุกนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดออกมาทุกคนค่ะจะมีหลอดเด้งๆแบบนี้ให้ด้วยทุกคน ฝาเกลียวนะคะ เป็นระบบเกลียว 2 ชั้นสูญญากาศทุกคนค่ะจะบอกว่าฝาแบบนี้เก็บความเย็นได้นานมาก นี่นะคะ มีหลอดเด้งๆแบบนี้แถมไปให้ในตัวเลยทุกคนสแตนเลสเกรด 304 นะคะ ทุกคนขาไม่รั่วไม่ซึมไม่มีไอน้ำเกาะแก้วและที่สำคัญไม่เป็นสนิม ปากเขากว้างนะคะ ทุกคนขาเอามือล้วงเข้าไปทำความสะอาดได้ลึกถึงก้นกระติกเลย ดังนั้นหมดห่วงเรื่องความสะอาดได้เลยทุกคน ใครที่มองหากระติกน้ำเก็บความเย็นไซส์ใหญ่นะคะ ทุกคนขาแม่กี้จะบอกว่าตะกร้านี้คือคุ้มมากทุกคนขาตะกร้าที่แม่กี้ปักตรงนี้นะคะ ทุกคนขาซื้อกระติกนะขนาด 4 ลิตร หรือว่า 4,000 ml ทุกคนจะได้กระเป๋าสะพายไปด้วยทุกคนคะกระเป๋าแบบนี้เลยนะ ทุกคนสะพายแบบนี้เลยนะคะ ซื้อกระติกนะคะ ตะกร้านี้นะจะได้กระเป๋าสะพายไปด้วยทุกคนคะบอกแล้วว่าตะกร้านี้คือคุ้มมาก และเป็นรุ่นที่ลูกค้าสั่งซื้อเยอะสุดทุกคนคะใครสนใจจิ้มตะกร้าด่วนจ้า